วันนี้ค่ะเราจะมาทำลาเต้โยเกิร์ตหรือว่าโยเกิร์ตลาเต้เนี่ยค่ะในแบบที่เราไม่ได้ใส่โยเกิร์ตนะคะอารมณ์เหมือนเรากินโยเกิร์ตสตรอเบอรี่จริงๆแหละมันได้ความเข้มของกาแฟเข้าด้วย สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะเน่เคยแชร์คลิปตัวกาแฟลาเต้โยเกิร์ตไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเราจะมาทำลาเต้โยเกิร์ตหรือว่าโยเกิร์ตลาเต้เนี่ยค่ะในแบบที่เราไม่ได้ใส่โยเกิร์ตนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเน่จะมาใช้เป็นวัตถุดิบสามอย่างนี้เลยนะคะเราก็จะได้เมนูลาเต้โยเกิร์ตแล้วค่ะก็คือเน่จะมีนมสดรสจืดนะคะเสร็จแล้วเน่จะมีน้ำหมักผลไม้ micho ค่ะวันนี้เน่ทำเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เน่ก็เลยเลือกเป็น micho สตรอเบอรี่มานะคะ micho นี่เขาเป็นน้ำหมักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้แบบว่ามีสารปรุงแต่งอะไรเลยค่ะเป็นหมักแบบผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าดีกับสุขภาพแน่นอนนะคะทีนี้เราก็จะชงกาแฟวันนี้ค่ะเนี่ยใช้เป็นตัวอาราบิก้าคั่วเข้มนะคะอยากได้ความแบบวันนี้อยากได้ flavor กาแฟเข้มๆหน่อยอย่างนี้ค่ะเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบแค่นี้เองนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตลาเต้ของเน่เนี่ยค่ะจะทำง่ายขนาดไหนนะคะวันนี้เรามาแชร์เป็นแก้วสิบหกแล้วก็ยี่สิบสองออนเลยนะคะ สำหรับสูตรแก้วสิบหกออนนะคะเดี๋ยวเน่จะมาทำกาแฟก่อนเลยค่ะเราก็จะใช้กาแฟสองช็อตนะคะนี่ค่ะด้ามชงสองช็อตนะคะแล้วก็น้ำไหลสองทางแบบนี้ค่ะเราจะใส่กาแฟกันที่ประมาณสิบแปดกรัมนะคะแล้วก็ดึงน้ำกาแฟออกมาสองออนค่ะ วันนี้นะคะเน่ชงกาแฟด้วยเครื่องชงกาแฟ Expression Pro นะคะก็จะเห็นว่าสกัดสายกาแฟออกมาแบบดีมากๆเลยครีมมาสวยงามอ่าโอเคค่ะเรียบร้อยนะคะกับกาแฟสองออนค่ะ น้ำกาแฟสองออนได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเน่จะมาทำในส่วนของโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะเน่ก็จะใส่ micho สตรอเบอรี่นะคะน้ำหมักผลไม้สตรอเบอรี่ค่ะที่หนึ่งออนค่ะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบหวานเปรี้ยวมากน้อยก็เพิ่มรสเอาได้นะคะกลิ่นสตรอเบอรี่แบบหอมออกมาเลยอ่ะ อ่านี่นะคะหนึ่งออนใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยใส่นมสดรสจืดนะคะวันนี้เนี่ยใช้นมเอ็มมิลค่ะใส่ลงมาที่สามออนค่ะ นี่นะคะสามออน เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งค่ะ อ่าน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะแล้วเนี่ยก็จะเอากาแฟสองออนที่เราชงไว้แล้วเนี่ยค่ะค่อยๆเทลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ลาเต้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างค่ะ สำหรับ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เนี่ยก็จะใส่เป็นกาแฟสองช็อตเหมือนเดิมนะคะ ก็หยิบด้ามชงสองช็อตนะคะ น้ำไหลสองทางออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟค่ะออกมาที่สองออนซ์เหมือนกันนะคะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะ ก่อนจะใส่ด้ามชงเข้าไปใหม่ค่ะ น้ำกาแฟสองออนซ์นะคะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยจะใส่ micho สตรอเบอรี่ค่ะ หรือว่าน้ำหมักผลไม้สตรอเบอรี่นะคะ ลงมาที่หนึ่งออนซ์ครึ่งค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงมาหนึ่งออนซ์ครึ่ง อ่า หนึ่งออนซ์ครึ่งนะคะ เทลงไปเลย ต้องบอกว่าสีของเขาเป็นสีจากสตรอเบอรี่หมักธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้แบบเป็นสีที่แบบว่าสีแดงสตรอเบอรี่แบบที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะอ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่นมสดค่ะเนี่ยใส่สี่ออนซ์นะคะ นมสดเอ็มมิลรสจืดค่ะสี่ออนซ์นี่นะคะ อ่าเรียบร้อย ถ้าสังเกตนะคะ เราจะเห็นเนื้อของนมเนี่ยมีความหนืดอัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ เหมือนกับว่านมเขาผสมกับน้ำหมักเนี่ยค่ะ นี่กลายเป็นโยเกิร์ตเรียบร้อยละ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ไปใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่กาแฟนะคะสองออนซ์ค่ะ ก็เทลงไปเลย อ่าเรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายเลยเห็นไหมคะเอ่อเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตลาเต้นะคะ ในสไตล์ที่เราไม่ได้ใช้โยเกิร์ตแท้ๆค่ะ แต่ว่าเรามาทำโยเกิร์ตด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าความโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็พอผสมกับกาแฟแล้วเนี่ยค่ะ ได้รสชาติเป็นยังไง มาชิมกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ชิมเก้าสิบหกออนซ์ก่อนเนาะ ตอนที่เราดมเนี่ยค่ะ จะมีความรู้สึกว่าได้กลิ่นของสตรอเบอรี่เบาๆนะคะ กลิ่นของกาแฟหอมๆ เดี๋ยวชิมนมข้างล่างก่อนนะคะ อืม อารมณ์เหมือนเรากินโยเกิร์ตสตรอเบอรี่จริงๆแหละ แต่ว่าเป็นเป็นแบบเป็นนมโยเกิร์ตอะค่ะ เป็นโยเกิร์ตแบบสำหรับดื่มแบบนั้นนะคะ อร่อยอะก็หวานๆเปรี้ยวๆสดชื่นนะคะนะชิม อืม พอเรามาใส่กับกาแฟค่ะ ต้องบอกว่ากาแฟตัวนี้เป็นอาราบิก้าคั่วเข้ม เพราะฉะนั้นก็คือเราจะได้เป็นกาแฟที่มีความเข้มนะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะที่อยู่ข้างล่างนะคะ ไม่หวานมากสูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้หวานเพิ่มอาหารแนะนำให้อาจจะเติมเป็นน้ำเชื่อมอย่างนี้นะคะ น่าจะดีกว่า แต่สูตรนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่แบบว่าทานไม่หวานมากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นเฉพาะตัวโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อะค่ะ คือเขาอร่อยละ แต่ว่าพอมาผสมกับกาแฟเนี่ย ก็เลยอาจจะทำให้ความหวานอะลดลงไปนะคะ ถ้าคนที่แบบชอบทานหวานๆอาจจะรู้สึกว่าหวานน้อยไป เนี่ยตัวโยเกิร์ตเขาว่าอร่อย อืมไม่รู้กินโยเกิร์ตแล้ว สำหรับเน่อร่อยนะ มันได้ความเข้มของกาแฟเข้าด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าหวานน้อยไปก็ลองเพิ่มน้ำเชื่อมดูนะคะ โอเคค่ะนี่ก็มาแชร์ให้นะคะ เผื่อว่าเราอาจจะอยากจะทานเมนูสุขภาพค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าตัว micho น้ำหมักผลไม้เนี่ย คือเขาหมักมาจากผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือดีกับสุขภาพดีกับลำไส้ของเรานะคะ เรียกว่าดีกับร่างกายแหละแบบนั้น แล้วก็มีแค่นมสดแล้วก็ตัวกาแฟเท่านั้นเองนะคะ เพราะเน่เน่ก็เลยว่าถือว่าเป็นสูตรที่เป็นเมนูสุขภาพได้เลยแหละ ถ้าหากว่าใครได้ลองทำนะคะ ทำแล้วชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมา เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนู Strawberry Yogurt Latte ค่ะ สิบหก ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ทำง่ายๆเลยเพื่อสุขภาพของเรานะคะ นี่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ